สวัสดีครับ พบกับผม Kurēpu นะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิว patch ใหม่ของเกม Home Sweet Home นะครับ ก็ตอนนี้ patch ก็ถึง patch ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับผม ซึ่ง patch ในวันนี้เนี่ยเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆนะครับ ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็หนึ่งนะครับ มี perk เข้ามาใหม่นะครับสำหรับทั้งคนและก็ผีนะครับนะ ชื่อว่า perk The Watcher นะครับ ความสามารถก็คือทำการมองสิ่งของนะครับหลังกำแพงนะครับ ส่วน perk ของเซอร์ของ killer นะครับของผีเนี่ยก็คือการสะท้อนความเจ็บปวดนะครับ เมื่อ Survivor นะครับตีไปที่ Specter หรือว่าผีเนี่ยก็จะมีหนามเนี่ยพุ่งออกมารอบๆตัวเมื่อเรากดโล่นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายทั้งสิ้น สิบ หน่วยนะครับ ก็มีอีกหนึ่งอีกหนึ่ง map ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการ rework map ด่านโรงโรงพยาบาลร้างตึก A นะครับผม ซึ่งปรับในหลายจุดเลยนะครับ อย่างเช่นตรงที่จุดจุดโดดนะครับ จุดที่เป็นที่แบบว่าผีนะโคตรจะเกลียดเลยนะครับ จุดจุดนั้นนะครับ แล้วก็มีหลายจุดที่ปรับเปลี่ยนเนาะก็สามารถทุกคนสามารถลองไปเล่นดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องของบั๊กนะครับ แก้บั๊กการตั้งค่า grammar นะครับ ไม่ถูกบันทึกเนาะ การแก้บั๊กนะครับ ตัวละครเดินแล้วติดเตียงในด่านโรงพยาบาลร้างตึก B นะครับ ก็ตรงข้างล่างเนาะ อันนี้เขาก็ทำการแก้เรียบร้อยนะครับ อันที่สามนะครับ แก้บั๊กผู้รอดชีวิตเดินทะลุออกแผนที่ในด่านหนองน้ำ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปสรรหาทำกันเมื่อไหร่ตอนไหนนะครับ แต่ผมไม่ได้ไม่เจอเนาะไม่เคยเจอนะครับ อันที่สี่นะครับ แก้บั๊กไม่สามารถกดเปลี่ยนตัวละครและชุดได้ อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ เอ้ย มันทำไมกดเข้าเกมออกเข้าเกมเปิดเกมเข้าใหม่แล้วทำไมถึงมันมันยังถึงบั๊ก อ่า อันนี้เขาก็แก้ให้เรียบร้อยนะครับ อันที่ห้านะครับ แก้บั๊กผีไม่สามารถโจมตีได้ขณะตรงกดจุดโดดที่สุสานรถยนต์ อันนี้เป็นบั๊กที่ผมแบบไปเจอโดยบังเอิญ แล้วก็ส่งทางทีมพัฒนาเรียบร้อย แล้วเขาก็แก้ในทันทีภายใน สอง วันนะครับ ไม่ถึง สอง วันประมาณวันหนึ่งก็เสร็จละนะ อันที่หกนะครับ แก้บั๊กมุมมองผู้สังเกตการไม่เห็นกล่องแดงหรือเปิดประตูก็คือ อ่า ตอนที่เราตายเงี้ย หรือว่าเราออกประตูออกประตูนิวรณ์แล้วเนี่ย เรา เราเห็นเพื่อนเปิดกล่องแต่กล่องไม่เห็นกล่อง อ่า อันนี้ก็เป็นการที่แก้บั๊กมุมมองนะครับ อันที่หกนะครับ อันที่หกป่าวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันที่เจ็ดนะครับ อันที่เจ็ดนะครับ แก้บั๊กผู้รอดชีวิตกระโดดลงหลุมไม่ได้ อ่า ก็คือการโดดติดหลุมนั่นเองนะครับ บางทีเราโดดลงไปแล้วกระโดดไม่ลงนะครับ อ่า อันที่แปดนะครับ แก้บั๊กผู้รอดชีวิตตัวตัวต่อกันขึ้นบนอาคารหนองน้ำ บนหนองน้ำนะครับ บนด่านหนองน้ำนะ คืออันเนี้ยผมจะบอกเลยว่าไม่ควรสรรหาทำนะ เพราะว่า มันจะมีคนว่างที่ไหนที่แบบเอาเวลาไปนั่งต่อตัววะครับคือเกมมันให้แบบให้ทำพิธีสวดสามแท่นตีฆ่าผีหรือว่าออกจากนิวรณ์แต่คุณไปสรรหาทำคุณก็ไม่ควรทำนะ โอเคอันต่อไปครับอันนี้เก้าคือลดปัญหาการวาร์ปติดของเบลนะครับ อืม อันนี้เนี่ยมันมีอยู่สองสองอย่างก็คืออันที่หนึ่งคือวาร์ปติดแบบจริงๆไปติดตามจุดนู้นจุดนี้ครับติด bug ติดประตูติดแง่งติดนู่นติดนี่แต่ส่วนที่สองเนี่ย อ่ามันมีมันมี trick ในการหลบการวาร์ปเบลสมมติเราจะโดดใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้เป็น trick นะจดจดใส่กระดาษดาวล้านดวงไปเลยฮะ เป็น trick ที่แบบว่าสมมติจุดโดดเราจะโดดเราทำเป็นโดดแล้วทีนี้เบลมันกดวาร์ปกด R เงี้ยเราแค่ เรากดย่อหรือว่าเราแบบทำท่าจะโดดแต่เราไม่โดดแล้วมันก็จะวาร์ปติดนะฮะ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับกับปัญหาเบลอันนี้วาร์ปแบบวาร์ปวาร์ปผิดแหละอันนี้คือเราหลอกให้ให้เบลวาร์ปอยู่ที่เดิมแล้วเราก็ค่อยโดดลงไปอันนี้เป็น trick นะฮะแต่ถ้าเขามีมี phase ก็ก็ก็หนีทันแล้วกันนะครับแล้วก็มีการปรับแก้อ่าอีกอื่นๆก็เป็นปรับ balance ทักษะของ perk ดวงดีนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์จากสิบนะครับเป็นยี่สิบอืม เหตุผลที่เขาปรับมาเพื่อว่าให้ใช้ให้แบบว่าเป็นทางเลือกในการในการแข่งทัวร์นาเมนต์ที่จะถึงนี้ในเดือนตุลานะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับปรับ balance ทักษะ Poltergeist นะครับ คือเพิ่มประสิทธิภาพใน ในการ ในการล่าของให้กับผีนะครับหรือ specter เนาะ ซึ่งจะเพิ่มมาเป็นเวลาสามวินาทีแต่จะลดความเร็วเคลื่อนที่ลงนิดหนึ่งนะครับ อืม ก็สำหรับการอัปเดตก็มีประมาณนี้สำหรับ ที่เข้ามาวันนี้นะครับแต่ว่าส่วนร้านค้านะครับมาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็อย่างที่บอกครับ perk The Watcher นะครับใช่ไหม Watcher นะครับขายในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะเอ้ยไม่ใช่ สามพันห้าร้อย พดด้วงนะครับซึ่งความสามารถก็นั่นแหละครับมีเห็นออร่า item เมื่อทะลุกำ ทะลุกำแพงนะครับอืม perk ที่เข้ามาใหม่ ส่วน skin มีไหมฮะผม ผมว่าน่าจะมีนะ ไม่มีเหรอโอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าดูกันนี้ส่วนหัวส่วนหลังไม่มีนะครับส่วนผีนะครับ ส่วน perk ผีก็คือ perk นี้นะครับสถานสะท้อนสถานอะไรล่ะสะท้อนความเจ็บปวด หากอยู่ในสถานะคงกระพัน ก็คือเปิดโล่และถูกผู้รอดชีวิตโจมตี จะสามารถสะท้อนความเสียหายได้สิบหน่วยอืม อย่างที่บอกไปแล้วครับ สามพันห้าร้อย พอด้วง ก็ หลายคนก็ไป test ดูก็ มันก็ มันก็การมันสามารถปรับใช้ได้กับหลายๆตัวละครหลายๆ perk เนี่ยเนาะสมมติเจอตี้ที่แบบว่าชอบชอบรุมกระทืบผีอย่างเงี้ยชอบไฟผีอย่างเงี้ยชอบ ชอบไอ้ถ่วงเวลาให้เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถใช้ perk นี้ได้ในการโต้กลับนะครับ ซึ่งเซอร์ก็จะได้ damage ด้วย โดนโดน damage เข้าไปสิบหน่วยสมมติเราเล่นเบลเงี้ยแล้วเราฟันไปก็โดนอีกยี่สิบแปดก็โดนเป็นสามสิบแปดแล้วนะเออมันสมมติเซอร์มาโดนอีกหนึ่งทีอ้าวห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเออมัน มันก็ถือว่า เป็นการตอดค่อยๆตอดเลือดเซอร์ครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่า มันจะแบบโกงอะไรขนาดนั้นแต่คือ perk มันค่อยๆทำอะครับ อืม ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆตาม process ของมันนะครับ ถ้ามันถ้ามัน damage เยอะกว่านี้มันก็แบบโกงไปใช่ไหมมันก็ต้อง nerf อะไรเงี้ย นี่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะ ส่วน skin ผีก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนหลังก็ไม่มีอะไร ส่วนหัวส่วนหลังไม่มี มาดูกันที่ร้านค้าเหล็กไหลกันบ้างครับ มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อ่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของชุดลูกเสือของสัปดาห์ที่แล้วเนาะ อืม ส่วน ส่วนที่เข้ามาใหม่น่าจะเป็นเอ่อดาบนะครับ Champion Blade นะครับผม อืมขายในราคา สามร้อยสามสิบ ดวง อืม Champion Blade ก็ ก็ ก็สวยอยู่นะ ก็ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่ มัน มันเอาไว้โชว์ครับ แบบเรามีพดด้วงเยอะ เอ้ย เรามีเหล็กไหลเยอะนะ แล้วก็ซื้อดาบได้ แต่ผมผมจะไม่ซื้อ ผมจะเก็บพดด้วงไว้ เอ้ย พดด้วงแล้ว เหล็กไหลไว้นะครับ เพื่อแบบ เอาไว้อะไรที่อยากได้จริงๆอ่ะ ส่วนผีก็ มี มี skin ผีเข้ามาใหม่ถึงสาม skin นะฮะ มี คน มีทุกตัวเลยก็คือ อ่า เบล พาย แล้วก็คนคุกนะครับ พายก็แบบเหมือน อ่า ซุมบ้าใช่ปะ <laughs> นะครับ คนคุกก็เป็นเหมือน เหมือนหน่วยสหน่วยสควอตใช่ปะ สเกลก็ลูกเสือเหมือนกันนะ จริงๆมันเหมือนหน่วยสวาทมากกว่าเนาะ เออ โคตรเท่เลย ชุบเลือดว่ะ ลงไปแบบไปบ่อ ไปบ่อโคลนไปชุบเลือด <laughs> ส่วนเบลก็อยู่ในป่า ก็สวย สวยดีนะ สวยดี แต่เหมือนจะมี มีผมมาด้วย แล้วส่วนหัวมาด้วยปะ หรือไม่มีวะ ก็จริงๆก็สวยนะชุดเนี้ย พายน่าจะแบบ คือคนที่เล่นพายแล้วแบบ อาจจะไม่ชอบตรงที่ว่าเนี่ย ตรงหัวนะครับ ที่มีอะไรฟูๆ ผมมันฟูมากเลย เยอะมาก คนอาจจะแบบ รำคาญก็ได้บางที skin นี้ มันก็มันสวยจริงแหละ แต่ว่าการใช้จริงอาจจะ <laughs> รำคาญตาลูกตาสักนิดหน่อย ก็สำหรับการอัปเดตก็มีประมาณนี้ครับผม ไว้ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับการรีวิววันนี้ ก็จบประมาณจบลงเพียงเท่านี้ครับ ผม ก็ขอ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ